หนูน่าจะทำเองได้นะ แต่ต้องใช้โทรศัพท์หนูเพราะว่ามันจะแปลให้ได้
Dining room.
Dining room.
Dining room.
Living room.
Living
Living room.
Bathroom.
Kitchen.
Kitchen.
Bedroom.
Bedroom.
อ่าเรามาทบทวนกันแบบช้าๆนะคะ มาดูที่รูปแรกนะคะ Dining room
Dining room.
คือห้องรับประทานอาหารค่ะ
เห็นไหมห้องรับประทานอาหาร
ต่อไปนะคะ Living room
พูด
ห้องนั่งเล่น ค่ะ
Living room.
Bathroom
Bathroom ห้องอาบน้ำ
ห้องน้ำ
Kitchen.
Kitchen
Kitchen
ห้องครัว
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 และสุดท้ายค่ะ Bedroom
Bedroom
ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอน bedroom bed แปลว่าเตียง ห้องที่มีเตียง ห้องที่มีเตียงต้องเป็นห้อง ห้องที่มีเตียง
ห้อง bedroom
ห้องที่มีเตียงคือห้องอะไร ภาษาไทย
ห้องนอน
เออ นึกว่าห้องทำกับข้าวซะอีก
ห้อง
พูดด้วยมันคืออะไรลูกตัวเนี้ย
ห้องอาหาร
ตัวนี้คืออะไร
อันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ต้องอยู่ใน
ที่ห้องอาหาร
ห้องอาหารหรือว่าห้อง dining room dining room คือห้องกินข้าวถูกไหม เออ มันควรอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร ข้ามไปก่อน เอาอันอื่นก่อน อันนี้คือ
อันนี้หนูรู้
ไม่คืออะไรบอกด้วยลูก
อันนี้คือโคมไฟ
อาโคมไฟต้องอยู่ในห้อง
ห้อง ห้อง อยู่ในห้องนอนดีกว่าปะ
เออโคมไฟมันต้องอยู่ในห้องนอนปะ ห้องนอนภาษาอังกฤษว่า
ภาษาอังกฤษว่า
ห้องนอนภาษาอังกฤษว่า bedroom เออ bedroom คือห้องที่มีเตียง โอเค แสดงว่าใช้ได้
สวัสดีค่ะ
อ่ะ แล้วห้องอะไรอีก ตอนนี้ ตอนนี้เหลือนั่นเหรอ อัน อันนี้คืออะไรลูก
คือเตียงนอน
เตียงนอน เตียงนอนต้องอยู่ในห้อง
ห้อง
ห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น
ห้องนอน
อ่า ห้องนอน ภาษาอังกฤษว่า
ภาษา bed
bedroom โยงครับ โยงครับ bedroom คืออะไร โยงไปไหน
ห้องนอน
เออ
ห้า
ใช่
B
เออเก่งมาเข้าใจทำ B E D เออเห็นไหมล่ะน่ะ
เก่งมาก
เก่งอ่ะเก่งอ่ะใช้ได้รู้จักจับดึงจากตรงนั้นมากระจายนี่ไง อ่าพูดด้วยว่าเรากำลังจะหาอะไรใส่ห้องตัวนี้คืออะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะกะละมังวะ <laughs> เดี๋ยวแปลความผิด
อ๋ออันนี้อยู่ที่ห้องครัว
ละอ่ะอ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่อ๋อนี่ไงตัวนี้
เออนี่ห้องครัว อันนี้เขามีตัวอย่างอยู่
ว้าวเฮ้ยเด็กเก่งอ่ะ ใช่ ห้องครัว เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เอออันนี้ไม่ใช่ห้องครัว
เออห้องครัวชื่อห้องอะไร Kitchen
Kitchen
Chicken เนี่ยมันไก่แต่ kitchen เนี่ยมันห้องครัวเอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เอาโยงใหม่เดี๋ยวไปเอายางลบมาลบ โยงใหม่โยงใหม่กะละมังเนี่ยต้องอยู่ในห้อง ห้องอะไร
Kitchen
เออ kitchen คือห้อง
ห้อง
ห้องครัว
ห้องครัว
เอาโยงเลยโยงไปเดี๋ยวค่อยเอา เชื่อไหมเชื่อไหมนี่นี่ตัวนี้ มันอยู่ในห้องครัวใช่ไหมห้องครัวเขียนยังไงนี่นี่ตัวนี้ โยงไว้ห้องนี้อ่า อ่า
ตรงนี้มาก่อน
เดี๋ยวค่อยไปลบเนาะสอนเมื่อกี้ดูแล้ว
ใช่เราต้องสอนตรงนี้มาก่อน
ใช่แล้วต่อไปตัวไหนที่เรายังไม่ได้ทำ
อันนี้
อ่าตัวนี้คือคืออะไร
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าต้องอยู่ในห้อง
อืม bedroom
Bedroom โอเคโยงครับโยงครับ Bedroom คือห้องอะไรเนาะ Bedroom ภาษาไทยเรียกว่าห้องอะไรเนาะ
ห้องนอน
เออห้องนอน โอ้นี่เขาก็มีให้ดู เอาทั้งนั้นรู้แล้วนี่ ไมโครเวฟอันแรกเข้าไป kitchen ห้องครัวถูกต้องถูกไหม แล้วเมื่อกี้อะไรที่เราไม่แน่ใจอ่ะอันนี้อันนี้โคมไฟลองดูสิโคมไฟอยู่ตรงไหน เออตะวันอาจจะตอบถูกว่าเมื่อกี้ ใช่ไหม
เมื่อกี้หนูเดาเนี่ยเมื่อกี้หนูดูนี้มันไม่
ไม่ไม่ไม่เอานี้อันนี้หน้านี้ต้องใช้อันนี้ นี่นี่ตรวจคำตอบตรวจคำตอบเราอาจจะทำผิดก็ได้จับไว้ อ่ะตกลงอันนี้ถูกไหม ถูกหรือ นี่คือห้องอะไร
มันมีอยู่สองห้องเนี่ย
อันนี้สีสีเดียวกันนี่ เอาสีนี้ก่อน มันอยู่ในห้องไหน
อยู่ในห้อง ห้องนั่งเล่น
อ่าห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษว่า
อืม
ว่า living
Living room
อ่า living room อันไหน
อัน
ถูกต้อง อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปลบเนาะ ไม่เป็นไร ตรวจคำตอบ ข้อ C คืออะไร
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ต้องอยู่ในห้อง
อ่า
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน นี่ ใช่ใช่อ๋อโอเค เออ เก่งจริงเลย ไปอยู่ในห้อง
รูม
คือห้องรับประทานอาหารดี
ข้อเนาะ
ข้อ D คือ ตัวอะไรเนี่ย นี่เขาเรียกว่า
ดิน
โคม
ไฟ
โคมไฟ
ไฟ
โคมไฟต้องอยู่ในห้อง ห้องอะไรภาษาไทย
ห้องรับแขก
ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น
ก็จะเป็น living
รูม
room เก่งมาก อันนี้คือ
ห้องนอน
อันนี้คือเตียงเตียงต้องอยู่ในห้อง
นอน
ห้องนอน โอเค โยงไป bed อ่านว่าอะไร
รูม
อ่านว่า
อ่านว่า
bedroom
รูม
ไม่ไม่ต้องมี accent ลูก โอเค ข้อ F ข้อ F คือ
คือ
กะละมัง
กะละมัง
กะละมังอยู่ในห้อง ห้องครัว
ห้อง
ห้องครัว
ห้อง kitchen
เออ kitchen
kitchen
ไม่ต้องเซอร์ไม่ต้อง kitchen
kitchen
แปลว่าห้อง
ครัว
โอเค หรือห้องทำอาหารนั่นเอง ข้อ G คือ
ข้อเจ
ตัวอะไรเนี่ย คือสิ่งนี้คือ
ข้อ กล้วย
กล้วย กล้วยต้องอยู่ในห้อง ไหนดูหากล้วยจิ
ห้องอยู่ในห้อง
นี่กล้วยใช่ไหม
อยู่ในห้อง dining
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 อ่า พอเราจะไปกินแล้ว เราไม่ต้องเอาไปปรุง
dining แล้วก็
แล้วก็ตัวต่อไปคือ เขาเรียกอะไร
เตียง
ไม่ใช่เตียง
โซฟา
โซฟา โซฟา ต้องไปอยู่ในห้อง
นี้
ห้องไหนเนาะ
ห้องนี้
ห้องนี้เรียกว่า live
living room
living room คือ
คือห้องนั่ง
ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกเนาะ
ห้องนั่งเล่น
เออ สองอันเนี้ยได้เหมือนกัน ข้อ I ข้อ I คือ
ชักโครก
ชักโครกต้องอยู่ในไหนเนาะ
อยู่ใน bathroom
Bathroom แปลว่า
แปลว่าห้องน้ำ
ห้องน้ำเอาโยงเลยค่ะ โยงแล้วอ่าไป bathroom อันนี้คือ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าต้องไปอยู่ที่ไหนเนาะ
ในห้องนอน
นี่ห้องนอน ภาษาอังกฤษว่า bedroom โอเคทำเสร็จแล้ว
bedroom bed
สรุปสรุปให้ฟังหน่อย
ได้อีกอันหนึ่ง
มีห้องอะไรบ้างสรุป
ก็มี
ห้องนอนเรียกว่า
ห้องนอนเรียกว่า bedroom
bedroom ออกเสียง bedroom
bedroom
ไม่ต้องซื่อ bedroom bedroom
bedroom
bed
bedroom
เออ ไม่ต้อง ไม่ใช่ best ไม่ได้ดีที่สุด <laughs> ไม่ใช่ห้องที่ดีที่สุด bedroom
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 <laughs> มี accent อยู่ดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ อ้าว แล้วห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษว่า
ห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษว่า
live
living room
โอเค ห้องครัว ภาษาอังกฤษว่า
Kitchen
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 chicken น้ำมันไก่ fried chicken เค เอฟ ซี วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ สรุปว่าอะไรนะห้องครัว
ห้องครัว
kit
Kitchen
โอเค มีห้องอะไรนะ
มีห้อง
ห้องกินข้าวล่ะ
ห้องกินข้าว
din
Dining
dining room โอเค มีอะไรไหม เมื่อกี้เนี่ย อ่า ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ
Bathroom
bathroom เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้โห
ทำนี้อีก
ปรบมือมาก ฮะ
ทำนี้อีก อ่านแล้วนะ
เลย อ่ะ dining room
Dining room
เออ dining room ไม่ใช่ดิน dining เมื่อกี้ครูอ่าน dining
Dining room
dining room แปลว่า
Dining room คือห้องอาหาร
ห้องอาหาร เมื่อกี้ครูบอกห้องรับประทานอาหารเนาะ ความหมายคืออันเดียวกันนะ โอเค อ่ะ อันที่สอง
อันนี้
live
Living room
อ่า คือห้อง
คือห้องรับแขก
ห้องรับแขก แขกนี่ไม่ใช่ตัวนี้ลูก เปลี่ยนงองูเป็นกอไก่ เออ อ่ะ ขอแอแขแขกอ แขก เออ เหมือนห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยเนี่ย เราเพื่อนเรามาบ้านคงไม่ให้เอาไปห้องนอนเลยมั้งเนาะ ก็ต้องเป็นห้องแบบรับแขกห้องนั่งเล่นกันก่อนเนาะ ถูกต้องไหม เออ ไปตัวที่สามคือ อ่านว่า ตัวที่สามตัวนี้ ชี้ตรงนี้ลูก
Bathroom
bathroom คือห้อง
อาบน้ำ
ห้องอาบน้ำเก่งมาก อ้าว ห้องที่สี่
ห้องที่สี่
อ่านให้ถูก อ่านให้ถูก ไม่ใช่ไก่นะห้องเนี้ย
Kitchen
คิด
เช่น
kitchen ไม่ใช่ chicken <laughs> kitchen
Kitchen
อ่า kitchen คือ
ห้อง
ห้องครัว
ห้องทำอาหาร
เออ ห้องทำอาหารก็คือห้องครัวเนาะ อันที่ห้าคือ
อันที่ห้าคือห้อง
ชี้ดิดีนี่ห้องนี้
ห้องนอน
อ่านว่า
อ่านว่า bedroom
อืม ใช้อีกเส้นอีกแล้ว bed
bedroom
เออ เก่งมาก ห้อง
ห้องนอน
นอน นอนภาษาอังกฤษว่า sleep
Sleep
ping ใช่ เราต้องนอน
Sleeping room
เราคงไม่นอนในห้องครัวใช่ไหม
นอนในห้องครัวนั่นชอบกินอาหารเกินไป
เออ มันต้องเป็นแมลงสาบแล้วแหละ โอเค